ตัวฉันเองเนี่ยคุณนายเพ็ญแขโอ้ยทุกวันนี้นะแม่ มีชีวิตที่สุขสบาย
ที่มาลองอ่อยอ่อย
มันตกต้นอ้อยขอเอี้ย
โอ้โหไอ้งาม แบบเดียวไง พวกมึงเนี่ยไม่เคยช่วยส่งเสริมอะไรกูเลยเนาะ มึงนี่สมน้ำหน้ากูหรือเปล่า
นี่
วงดนตรีพลาดวงนี้กูมีงานกูจะไม่หาเลยที่หายตีเหมือนกันแกล้งกูยังไงไม่รู้
ไอ้คอร์ด แกชื่ออะไรเนี่ย
ไอ้ควย
ข่วย ฉันแอบรักผู้หญิงคนหนึ่ง
รักใคร
เธอชื่อว่าน้ำค้าง
โอ้โห มึงรักได้กี่ครั้งเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูทั้งหมูบ้านี่ปากมันนี่
มึงรู้ไหม คนที่เขารักมึงจริงใจนะคือสมควรทำไมไม่รักเขาเล่า
มึงไม่ต้องพูด
มึงไปรักอีกครั้งทำไม
กูรักแต่น้ำค้างคนเดียวผู้หญิงคนอื่นกูไม่สนใจหรอก
มึงรู้ไหม
วันนี้ฉันตั้งใจที่จะไปบอกความรักกับน้ำค้าง
ทำไมอ่ะ เฮ้ยผู้หญิงเนี่ยเขาบอกให้ดูสามประเภทสามอย่างใช่ไหมมึง
เฮ้ย
ถามได้ยังไง
เอ้าไอ้อย่างแรกนะไอ้
สวัสดีค่ะโอ้ยชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อสมศรี
สมศรีมีแฟนหรือยังครับยังไม่มี
มา
หมดเวลาแล้ว
เดี๋ยว ชิบหายกูคุยไม่กี่คำเองเนี่ย
เออหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวพี่จะพาเธอไปดูลิเก พาไปกินขนม
หมดเวลาแล้ว
โอ้ย หมดไวแท้
สวัสดีครับแม่คนสวย เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาน้องไปโรงแรม เมีย
หมดเวลาแล้ว
อะไรของมึงวะ
ไม่ต้องกลัวจ้ะเดี๋ยวพี่พาไปกินขนมก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวพี่จะพา
มา ไม่ต้องกลัวจ้ะเดี๋ยวพี่มา
นี่ ชื่ออะไรเหรอ
ไม่ขัดกูแล้วเดี๋ยวพี่พาไปพี่เค
นี่เอาสรุปกูจะได้มึงสองคนไหมเนี่ย
คนงามพี่ตามปองน้องเจ้า ดังงามพี่คนปกป้อง
เอา ชิบหายมันหายไปไหนเนี่ย
เธองามมาทำยิ้มให้ ดวงใจ
โอ้โห
แก้วพี่เชื่อน
มึงถือมาทำเหี้ยอะไร
โอ้ยเฮียฉลาดแท้ๆ
ฮะมึงถือมาทำเหี้ยอะไร
ฉลาดเป็นกฎเลย
มึงถือมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ้ากูไม่ถือมามันก็ตีอย่างเดียวสิ
นี่มึงนี่นะโกงกูชัดๆเลยเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไร มึงเอาไปเถอะกูไม่เอาหรอก
แม่มึงไม่ต้องเถียงกันแต่มึงสองคนไปรอกูข้างทางข้างป่าหญ้าเดี๋ยวกูตามไป
โอ้ยยามไส้
วันนี้จะได้ผัวไหมเนี่ย
ยา
ได้แน่นอน
ยาที่สุด
มึงเคลียร์ของมึงเลยอีควร
พี่โค้ด
ไม่ใช่
ได้ มันน่า อับอายคนดู
ไอ้ค้าง นี่มึงไม่ใช่หรือเปล่ามึงไล่ตีน้องมาน้ำค้างเนี่ย ทำไมมึงไม่อายชาวบ้านชาวช่องหรือไง
แม่จ๋า
นี่มันเรื่องอะไรกัน
มีเหตุ
ไล่ตีกันมา
มันก็ต้องมีผล ใช่ไอ้คาม จะพูดสอนหรือว่าอะไร แต่แม่ฟังครามสักนิดนะแม่ คามก็ลูก น้ำค้างก็ลูก แต่ทุกวันเนี้ย ไอ้คามถามคำหนึ่ง ว่าไอ้ค้างน่ะเป็นลูกผู้หญิงหรือเปล่า วันวันงานบ้านงานครัวมันทำอะไรบ้าง
ไอ้ค้าง ที่มึงพูดมามันก็ถูก แต่มึงก็รู้นี่ทุกวันนี้น้องมึงอีน้ำค้าง ไม่เคยทำอะไรแม้แต่นิดเดียว หน้าที่